สวัสดีครับ บอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับ วันนี้ลุงจงพามาดูผักจิ้มน้ำพริก <laughs> นะครับใครไม่เคยเห็นมั้งครับ นี่นะครับ ดู โดนเขาเด็ดไปแล้วนะครับ ยอดไม่ค่อยจะมีแล้วครับ มีแต่ใบแก่ๆนะครับ ผักหนามครับ ผักมันเป็นหนามครับ แหลมคมมากนะครับ แต่เฒ่าคนเฒ่าคนแก่ชอบมากเลยครับ จิ้มกับน้ำพริกป่น นะครับ น้ำพริกปลานะครับ โอ้โห กินกับยำหน่อไม้ ส้มตำนี่ครับ นี่ครับ นี่ยอดอ่อนมานะครับ นี่ดูครับ เขาเรียกว่าผัก ปู่ย่านะครับ ภาษาเหนือ หรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่าผักช้าเลือด ช้าเลือดนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าผักกะยานะครับ ผักกาดหญ้านะครับ นี่ เห็นไหม เสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ ริมถนน <laughs> นี่มาอาศัยเขา ถ่ายนะครับ เพื่อให้ ท่านผู้ชมได้รับรู้กันว่ามันเป็นผักขยะนะครับ ผักหนาม มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แต่ลุงจงก็ไม่ชอบเท่าไหร่ เคยกินแล้ว มันไม่เหมาะกับลุงจงนะครับ แต่ว่า ปู่ย่าตายายของลุงจงชอบมากผักนี้ครับ ผักขย่านะครับ ชาวอีสานชาวเหนือชอบชอบมากนะครับ ยอดอ่อนใบอ่อน ดอกรับประทานเป็นผักสดนะครับ กินยำหน่อไม้กินกับน้ำพริก กินกับส้มตำ นะครับ มันจะออกเปรี้ยวๆทำให้ รสชาติดีนะครับ แต่วันนี้ลุงจงจะมาบอกสรรพคุณของเขานะครับ สรรพคุณก็สุดยอดนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ เขาต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ แก้วิงเวียน นะครับ บำรุงเลือดนะครับ นี่ใครเลือดไม่ค่อยดีก็ เอามาบำรุงกันแล้วกัน <laughs> นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ดีมากนะครับ ผักชนิดนี้ ใครกินบ่อยๆ รับรองว่าเซลล์มะเร็งมะเร็งตายแน่นอน กำลังจะก่อตัว โดนผักนี้เข้าก็ตายแน่ๆนะมะเร็งไม่มันยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับ ไม่ให้เซลล์มะเร็งขยาย นะครับ มะเร็งก็จะฝ่อไปนี่นะครับ เป็นผักพื้นบ้าน ที่มีประโยชน์นะครับ ทั้งทางยาด้วยนะครับ ลุงจงได้มาบอกกล่าวนะครับ พอดีขับรถผ่านมา เจอโอ้โห กอใหญ่เลย ก็เลยจอดนะครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ทราบกันนะครับ ว่าเป็น ผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ดีมากนะครับ ใครที่ ล่อแหลมที่จะเป็นมะเร็งนะครับ เอามากินบ่อยๆครับ นี่ ดอกก็จะสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกผักปู่ย่าหรือผัก ภาษากลางเขาก็เรียกผักช้าเลือดนะครับ นี่คือผักขย่า หรือว่าผักปู่ย่าของภาค อีสานภาคเหนือนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลุงจงขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลุงจงจะหาสิ่งดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี สวัสดีครับ